สวัสดีค่ะ มาพบกับ Home Buyers TV และหญิงมาลิลีค่ะ วันนี้พามาอัปเดตรถไฟฟ้าสายสีทองค่ะ รถไฟฟ้าสายสีทองค่ะ เป็นระบบขนส่งมวลชนระบบรองค่ะ เชื่อมต่อจากรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวบริเวณสถานีกรุงธนบุรีตรงนี้ค่ะ ซึ่งเป็นระบบขนส่งมวลชนระบบหลักค่ะ ที่คุณสามารถเดินทางเชื่อมต่อจากตรงนี้นะคะ เข้าย่านใจกลางเมืองไปสาทรไปสีลมหรือว่าสยามได้เลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนรถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยเป็นระบบขนส่งระบบรองที่เชื่อมไปทางถนนเจริญนคร และไปถนนสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ ทั้งหมดของเส้นทางเนี่ยจะมี 4 สถานีด้วยกันนั่นก็คือสถานีกรุงธนบุรีตรงนี้ และไปสถานีเจริญนครบริเวณหน้าห้างไอคอนสยามค่ะ สถานีคลองสานบริเวณหน้าโรงพยาบาลตากสินและไปสิ้นสุดที่สถานีประชาธิปกบนถนนสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ ตรงนั้นก็บริเวณเชิงสะพานพุทธนั่นเองค่ะ ใกล้ๆจะถึงสี่แยกบ้านแขกค่ะ โครงการเขาแบ่งการพัฒนาออกเป็น 2 เฟสค่ะคุณผู้ชมสำหรับเฟสแรกนะคะ มีทั้งหมด 3 สถานีระยะทางประมาณ 1.8 กิโลเมตรค่ะ 3 สถานีที่ว่านะคะ สถานีแรกก็คือสถานีกรุงธนบุรีค่ะ สถานีที่ 2 คือสถานีเจริญนคร และไปสิ้นสุดที่สถานีคลองสานบริเวณหน้าโรงพยาบาลตากสินค่ะ ส่วนเฟสที่ 2 ค่ะ ยังไม่เริ่มก่อสร้างนะคะ มีแค่ 1 สถานีค่ะ จากคลองสานไปสิ้นสุดที่สถานีประชาธิปกค่ะ บริเวณถนนสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ ระหว่างซอย 6 และซอย 8 นั่นเองค่ะ รวมทั้ง 2 เฟสค่ะ ระยะทางประมาณ 2.8 กิโลเมตร ซึ่งตอนนี้นะคะก่อสร้างแค่เฟสที่ 1 ก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูอัปเดตความคืบหน้าของแต่ละสถานีค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับรูปแบบของรถไฟฟ้าสายสีทองที่จะมาวิ่งให้บริการกันภายในปี 2563 กันก่อนค่ะ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีทองนี้นะคะ เป็นเส้นทางแรกของไทยค่ะ ที่ใช้ระบบ APM หรือว่า Automate People Mover นะคะ พูดให้เข้าใจกันง่ายๆ ก็คือรถไฟฟ้าแบบไร้คนขับค่ะคุณผู้ชม และรถที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นยี่ห้อบอมบาร์ดิเย่ของแคนาดาเลยนะคะ ซึ่งบริษัทนี้เราจะรู้จักกันดีค่ะ เพราะว่าเขามีชื่อเสียงด้านการผลิตเครื่องบินเพื่อการพาณิชย์ และเครื่องบินส่วนบุคคลขนาดเล็กค่ะ และหนึ่งในธุรกิจสำคัญของเขาก็คือการพัฒนาขนส่งระบบราง ซึ่งหลายประเทศทั่วโลกค่ะ ก็ใช้บริการของรถไฟฟ้าบอมบาร์ดิเย่นี่แหละค่ะ จากข้อมูลนะคะโมเดลที่เขาจะใช้วิ่งของรถไฟฟ้าสายสีทองค่ะ ก็จะเป็นบอมบาร์ดิเย่รุ่น Innovia APM 300 ค่ะ จะมีรถจำนวน 3 ขบวน ขบวนละ 2 ตู้ รวมทั้งหมด 6 ตู้ค่ะ ซึ่ง 1 ตู้เนี่ยสามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 80-100 คนนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยค่ะ ที่เราจะมีโอกาสได้นั่งรถไฟฟ้าแบบไร้คนขับ ซึ่งอีกไม่นานก็จะได้ใช้บริการกันแล้วค่ะ เริ่มต้นที่สถานีแรกค่ะ สถานีกรุงธนบุรีนะคะ อยู่ด้านหลังของเรานี่เองค่ะ ซึ่งเป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะคะ หลังจากนั้นเส้นทางของเขาก็จะเบี่ยงซ้ายเข้าถนนเจริญนครค่ะ มุ่งหน้าไปที่บริเวณหน้าไอคอนสยามไปโรงพยาบาลตากสินค่ะ สถานีเจริญนครค่ะ สถานีนี้อยู่บนถนนเจริญนครจำง่ายๆเลย อยู่หน้าห้างไอคอนสยามค่ะคุณผู้ชม ซึ่งใครที่จะมาใช้บริการห้างนี้นะคะ ก็สามารถเดินทางมาลงที่สถานีเจริญนครได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ การพัฒนาของห้างไอคอนสยามนี่แหละทำให้เกิดรถไฟฟ้าสายสีทองได้เร็วมากขึ้นค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางกทมเคยมีแนวคิดที่จะพัฒนาโครงการรถไฟฟ้าสายสีทองค่ะ แต่ว่าไม่คืบหน้านะคะ พอมีไอคอนสยามเกิดขึ้นมาค่ะ เขาก็เลยมีแนวคิดที่จะเชื่อมการเดินทางจาก BTS สายสีเขียวมาบริเวณถนนเจริญนคร และมาที่ห้างไอคอนสยามค่ะ ก็เลยเกิดการลงทุนค่ะ โดยห้างไอคอนสยามค่ะ ให้งบลงทุนสำหรับการพัฒนารถไฟฟ้าสายสีทองเส้นนี้ค่ะ สถานีที่ 3 ค่ะ สถานีคลองสานที่ตั้งของตัวสถานีเนี่ยจะอยู่บริเวณถนนสมเด็จเจ้าพระยาค่ะจำง่ายๆเลยก็คือหน้าโรงพยาบาลตากสินนี่เองค่ะ พอโครงการสร้างเสร็จนะคะ สถานีเขาจะทำทางเชื่อมกับโรงพยาบาลตากสินค่ะ แน่นอนว่าคนที่มาใช้บริการโรงพยาบาลนะคะ ก็จะเดินทางสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ อนาคตสถานีนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงค่ะ ที่เป็นส่วนต่อขยายมาจากรังสิตบางซื่อและจากบางซื่อไปที่มหาชัยค่ะ เส้นทางเขาจะมาแบบนี้นะคะ บางซื่อมาหัวลำโพง มาที่คลองสานและไปที่วงเวียนใหญ่ สิ้นสุดที่สถานีมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองค่ะ ดูครบแล้วค่ะ ทั้ง 3 สถานีสำหรับเฟสแรกของรถไฟฟ้าสายสีทองค่ะ รวมระยะทางก็ประมาณ 1.8 กิโลเมตรค่ะสำหรับเฟสแรกนะคะ เขาเตรียมที่จะเปิดให้บริการประมาณปลายปี 2563 ค่ะ ส่วนเฟสที่ 2 อีก 1 สถานีนะคะ ต่อจากสถานีคลองสานตรงนี้ค่ะ จะไปที่สถานีประชาธิปก ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของรถไฟฟ้าสายสีทอง เขาก็เตรียมที่จะก่อสร้างเร็วๆนี้เช่นกันค่ะ ตัวสถานีประชาธิปกเนี่ยก็ยังคงอยู่บนถนนสมเด็จเจ้าพระยานะคะ อยู่บริเวณช่วงซอย 6 แล้วก็ซอย 8 ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นวัดอนงคาราม แล้วก็มีอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญคือสถานีประชาธิปกนะคะ จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ที่เชื่อมมาจากเตาปูนราชบูรณะ สถานีที่จะมาเชื่อมกันก็คือสถานีสะพานพุทธนั่นเองค่ะ สรุปให้ฟังกันอีกทีค่ะสำหรับรถไฟฟ้าสายสีทองเฟสแรกนะคะ ระยะทาง 1.8 กิโลเมตร 3 สถานีค่ะ สถานีกรุงธนบุรี สถานีเจริญนคร และสถานีคลองสานค่ะ ตอนนี้ความคืบหน้าไปมากกว่า 70% แล้วค่ะ เขาเตรียมที่จะทดลองวิ่งรถนะคะ ก็ประมาณกลางปี 2563 ค่ะ และเตรียมที่จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการก็ประมาณช่วงปลายปี 2563 เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม และค่าโดยสารนะคะก็จะอยู่ที่ 15 บาทตลอดสายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วชอบนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Home Buyers TV ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้มาให้คุณดูต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย